เลี้ยงปลาดุกบ่อปูนครับ บ่อขนาดนี้ ลงไปประมาณ 400 ตัว ปลาดุกบิ๊กอุย กำลังโตลงไป 400 ตัวไม่มีตายสักตัว เดี๋ยวจะมาบอกสูตรวิธี ผสมเหยื่อ สูตรประหยัด